สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยนะครับวันนี้ผมมีเพชรอยู่ในตัว 16 เพชรนะครับวันนี้ผมจะสุ่มเพชรเว็บนี้เลย 24 Store นะครับก่อนอื่นผมจะเข้าสู่ระบบโดยการล็อกอินผ่านบัญชี Facebook ก่อนเลยนะครับพอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดไปแจ้งโอน True Money Wallet เลยนะครับเพื่อทำการโอนเงินเข้าบัญชีของเรานะครับ
Okay.
เบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอใช้สำหรับการโอนนะครับแล้วก็เอาเลขอ้างอิงที่ได้จากใบเสร็จมากรอกลงในเลขอ้างอิงเลยนะครับแล้วก็กดยืนยันการทำรายการได้เลยนะครับ เงินก็จะเข้าภายในบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เลยก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเครดิต50 บาทผมเติมไป50 บาทเองเนาะวันนี้ผมจะมาสุ่มของรางวัลภายในเว็บกันเนาะมี lucky spin แล้วก็โยกสล็อตโยกสล็อต2อันวันนี้ผมจะมาสุ่มโยกสล็อตอันที่3นะครับกดเข้าไปเลย โอเคนะครับตอนนี้ผมมีเครดิตอยู่50เครดิตนะครับผมจะสุ่มไปทั้งหมด5ครั้งเลยเดี๋ยวมาเริ่มครั้งที่1กันเลยครับ ไปครับ มาไหม ผมอยากได้เพชรอ่ะเอ้า แบบนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้เฉยเลยกาลีน่า 1,500 เชล อ๋อช่องเดียวก็ได้ของเฮ้ยแบบนี้ก็มีโอกาสสูงเลยดิ ครั้งละ10เครดิตเองนะครับ ครั้งที่2โอ้ครั้งที่2ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วครั้งที่2เสียใจด้วยครั้งที่3จะได้ไหมครั้งที่3ยังไง เฮ้ย 1,500 เชลอีก มาครั้งที่4ครั้งที่4ผมสุ่มไป5ครั้งเลยละกันวันนี้ผมเติมมา50เครดิตโอ้ไม่ได้ละ ไหนลองครั้งที่5ดิอีกรอบนึงครั้งสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้าย โอ้ไม่ได้ละ ผมพอแค่นี้เลยดีกว่าเพราะว่าเครดิตผมหมดละ กดต่อไม่ได้จะกดต่อเฉยเลย นี่เลยครับเลข น่าจะเป็นบัตรกาลีน่านะครับ ทำการเติมเลยละกัน ตรงนี้นะครับเอาไปกรอกในหน้าเว็บเติมเกมของ Free Fire นะครับ นี่เข้าไปแล้วเฮ้ยเข้าจริงนะเข้าจริงนะเว็บนี้เดี๋ยวเติมอีกรอบนึงครับ ปึ๊บ โหได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โหเพชรในตัวผมมี 7,412 เพชรเป็นไงโคตรคุ้มผมเติมไปแค่50เองโอเคครับสำหรับใครที่อยากสุ่มเพชรเว็บ24 Store ก็กดลิงก์ด้านใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับเว็บ24 Store นะครับถูกกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับอย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยนะครับวันนี้ผมก็มาในชุดนี่เลยครับโจรปล้นใจ ดูชื่อผมด้วยเอ้ยวันนี้ผมก็มาแนวแบบออกสายฟรีนิดนึงแต่ก็แบบแนวโจรนะนี่คุมหัวมาด้วยแล้วก็เอาตัวละครลิงมาด้วยนะครับจะได้แปลงเป็นพุ่มแล้วก็เข้าไปในโซนฟรีสไตล์แบบงงๆนิดนึงแอบแบบแอบเข้าหลังคนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปหาสาวๆอะไรแบบเนี้ยดูท่าทางที่ผมจะไปก็มีประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับเป็นไงครับถ้าผมแล้วก็ rank ก็ใกล้จะรีแล้วนะครับ rank เป็น rank ใหญ่แล้วก็ทั้ง rank ใหญ่ทั้งเอ้ย rank 4v4 อีกตั้งเดือนหนึ่งอะ rank ใหญ่คือจะรีในวันที่ 30 นี้นะครับก็ใครที่ดัน rank ยังไม่ถึงแดงก็สู้ๆนะครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องซีโฟเมืองไทยกันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับไปเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปปล้นกันนะครับตอนนี้นี่เข้ามาเลย20 คนโอ้ยในห้องแล้วใครทำอะไรเนี่ยสูงซะนู่น น่าเอาสไนมายิง จะได้แบบแตกร่วงลงมาเลยไม่รู้เขาจะว่าผมไหมมือไฟเลี้ยงเสียข้าวสุกเดี๋ยวใครครับเนี่ยเลี้ยงเสียข้าวสุกเดี๋ยวแชง เชดเขาทำแบบนี้ได้ด้วยทำ3,200เพชรเหลือเกลือ อุ้ยนี่ไงอุ้ยหมัดใหม่ หมัดใหม่ครับทุกคน โคตรเท่โคตรเท่ หมัดใหม่เชโด นี่ผมไม่มีหมัดใหม่ผมมีนี่เลยครับไปครับทุกคน เป็นไง นี่แอคหน่อยละกันของมีมันต้องแอค สองลูกเลยออกง่าย ออกเดี๋ยวโดนปล้นเอ้ยอะไรนะถือว่าพระขอเถอะ เฮ้ยขอพระขอเถอะโยมเลยใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนเขาพิมพ์มาอะไรสักอย่างนี่เดี๋ยวเรามาแอคกันเลย AK ครับเชดโคตรเอาเฮ้ยแล้วใครทำอะไรเนี่ยกึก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 กักกักกึกกึกกักกักกี่เนี่ย นี่นี่นี่ นี่นี่ถือว่าพระขอนะโยม ของมีไม่ต้องอะไรครับต่อพร้อมกันครับทุกคน ของมีมันต้องแอคครับ อ๋อยังไม่หยุดยังไม่หยุดเลยคนนี้ นี่เดี๋ยวโดนปล้นเดี๋ยวโดนปล้นเดี๋ยวโดนปล้นเลย นั่นนะ ยังไม่หยุดยังไม่หยุดนี่กดท่าไปอีกครับทุกคน เจโดปักธงไปอีกปักธงไปไหมฮะ เอ้ยสงสัยคนนี้อยากโดนปล้นนั่นเนี่ย คนนี้อยากโดนปล้นนั่นเนี่ยเซลฟี่เซลฟี่ไปไหนแล้วกัน นะกดแรงดีครับ ไก่ ทำไมหรอ นี่ ทำไมหรอ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้ถือว่าฟ้าขอก็ได้ <laughs> เดี๋ยว หลวงพี่จะมาห้ามไม่ได้นะตอนนี้ของขึ้นไง แอคไปเลย เชสต่อยให้ดูอ่ะนี่ผมมีกดปักธงรัวๆนะเอ้ยผม ไปให้หัวใจรัวๆได้ไงผมลืมปรับไปอีกช่องหนึ่งจริงๆมันอยู่ช่องนี้ไง นี่ปักธงไปไหนแล้วกันเฮ้ย ปักแบบเดียวมันธรรมดาไปครับนี่เลยครับ ปักเอ้า ต้องขนาดยืนนิ่งเท่านั้นจะปัก ปักไม่ได้เหมือนว่าระบบจะแก้แล้วนะเอ้าสำนักเดียวกันปะเนี่ยคนนี้สองคนนี้สำนักเดียวกันปะเนี่ย นี่ เป็นไงหันข้างได้ด้วย อย่ามีเรื่องกัน อยากมีประเด็น อะไรนี่กระจอกโห นี่แอคไปไหนละกันของมีมันต้องแอคครับ มีเปล่ามีเปล่ามีเปล่าน้อง มีเปล่าน้องนี่เซลฟี่หน่อยเอ้ยเซลฟี่หน่อยละกัน ก็มาดีครับก็มาดีครับก็มีอ่ะเนาะเอ้ย <laughs> น่าโดนจัดแหละน่าโดนจัดอะเหมือนเก่งก็เก่ง ก็เก่งอ่ะ ก็เก่งอ่ะทำไมหรอ ถ้าขอโยมโจร ใจเย็นนะหลวงพี่เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะกระจอก ไม่เย็นแล้ว หลวงพี่ ปักไม่เย็นแล้วหลวงพี่เหมือนเท่อะก็เท่อะครับ มีเปล่าดีกว่ามีเปล่า <laughs> มีเปล่ามีเปล่า นี่นี่ นี่นี่นี่เป็นไง นี่มัดมัดมัด <laughs> ขออะไรนะขอบิณฑบาตนะโยม <laughs> เดี๋ยวอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวจะบิณฑบาตอะไรตอนกลางคืนเนี่ย เฮ้ย ไม่อยากเสียตังค์กับเกมอ๋อดีแล้วดีแล้วดีแล้วอ๋อดีแล้วดีแล้วดีให้เจอไปกันพยอ ไม่อยากเสียตังค์กันดิอู้เขาอยู่แรงแดงเลยนะแต่เหมือนแบบอาจจะปลอมตัวมาก็ได้เนี่ยคนนี้ อะไรนะเขาพิมพ์อะไรเมื่อกี้พิมพ์อะไรพิมพ์อะไรพ่อหนุ่มพิมพ์อะไรฮะ เห็นแวบๆยังไงตะไบกันไกลไข่ผ้าไหม2.50 บาททำแอค ก็เท่อะอยากแอค ก็เท่อะอยากแอคนี่ ไปอีกครับ เขายังไม่หยุดเขายังไม่หยุดเขายังไม่หยุดก็จัดไปให้เขาอีกครับนี่ อยากโดนช้อนแกง นี่ <laughs> อยากโดนช้อนแกงสำนักเดียวกันเปล่าถามหลวงพี่ก่อนนะอยากหัวแตก สำนักเดียวกันเปล่าซีโฟประโยม <laughs> เฮ้ยหลวงพี่รู้ไปข้ามุย ไปกันครับเดี๋ยวไปห้องต่อไปกันทุกคน <laughs> มาแล้ว เข้ามาแล้วมี6 คน ผมเป็นผู้มีร้านตอนนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ13 คนถ้าอยู่เอ้ยคนนี้เลยคนนี้เลยคนแรกของผมคนแรกของผมผมยืนดูเชิงก่อนแล้วผมจะบอกว่าขอปล้นหน่อยขอปล้นหน่อย เดี๋ยวนี้เขาจะให้ผมปล้นไหม โอ้แรงแดงเลยนะ ฮะ มาปล้นใจได้ไหม ด่าผม <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาแจกกล้วยแล้วเหรอครับ <laughs> แจกกล้วยมีเงินสักบาทแจกกล้วยเลยเหรอครับ แจกกล้วยเลยเหรอครับ มาด้วยกันปะเนี่ย เดี๋ยวนะ มาด้วยกันชัวร์ ไปครับอย่างนี้ต้องนี่ปักธงหน่อยแล้วกัน นี่เซลฟี่เซลฟี่เซลฟี่ เดี๋ยวเขาไม่เห็นเดี๋ยวเขาไม่เห็นเดี๋ยวเขาไม่รู้ เสียฟอร์มมา <laughs> ข้างหลัง เชดนี่โชว์ท่าไปก่อนโชว์ท่าไปก่อนนะครับคนมีตังค์ แล้วก็บอกมาปล้นผมหน่อย <laughs> เดี๋ยวใครปล้นใครมาปล้นผมหน่อย อยาก อยากโดนปล้น อยากโดนปล้น <laughs> เดี๋ยวเขาใช้เขาเอาท่าอุราอุตังมาใช้กับผม <laughs> โคตรเอานี่เซลฟี่แรงไปไหนแล้วกันทำเอาตำรวจไปปล้นเดี๋ยวอันนี้โจรบอกให้มาปล้นจะเอาตำรวจมาปล้น <laughs> ใจเย็นใจเย็นมาปล้นหัวใจผมเปล่านี่เป็นไงเสียบ เย้ได้ครับเราไปหนึ่งทีเย้เป็นไง อยากกินปนกบ <laughs> เย้เนี่ย เฮ้ยให้หัวใจสาวไปก่อนหนึ่งทีเย้ฮ่าฮ่าขำเฉยเดี๋ยวเฮ้ยคนนี้บอกให้ปักธงไปครับ อุ้ยคาตาน่าใหม่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ผมปักให้นี่สาวผมเลยเนี่ย เดี๋ยวไปปล้นอุ้ยเขินอุ้ย <laughs> เฮ้ยโจรเขินโจรเขินเป็นไง โ<laughs> จรเขิน <laughs> โจรเขินเฉย ปล้นเงินไปช่วยลุงตู่
ไอ้บ้า
เรียบร้อยฮะ <laughs> เขาพี่เขาเป็นสลิม <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่า เข้ามาแล้วครับห้องนี้หรือว่าผมจะเจอคนเดิมไม่ดีผมไม่ได้เจอนะรอบนี้อาจจะไม่ได้เจอหรือว่าจะเจอคนเดิมแต่ห้องนี้สายเติมค่อนข้างที่เยอะนี่ แอคไปก่อนเลยละคันของมีมันต้องแอคเป็นไง
ใช่ใช่
ไม่ได้มาปล้นครับวันนี้มาปล้นดีกว่าเดี๋ยวเราปล้นก่อนปล้นสาวปล้นสาวปล้นสาวขอปล้นหัวใจได้ปะ นี่เจอเฉย คนนี้น่าจะเจอกันปักธงปักธงได้ครับไปเลยครับ ปักธงขอมาก็จัดไปนี่กดให้รัวๆเลย นี่ปักธงครับนี่แอคหน่อยละกัน เฮ้ยเจอกันอีกนี่ห้องนี้คนเยอะโชว์ คนนั้นขอผมก็จัดให้ครับแบบเต็มระบบเต็มระบบของมันต้องมี
ใช่ใช่
เจ๊ตบมือ ให้ผมได้สองคู่นั้น <laughs> นี่แอคไปไหนแล้วกันครับกดไปเลยครับ MP อะไรก็ เชโดถ่ายแรงแกนี่เซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อยแรงแกนี่ เชด เฮ้ยมีคน add ผมมาด้วย ก็ไปเลยครับถ่ายเซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อย เซลฟี่ หันไปหาเขาหน่อยเขาหันมาหาเรา อย่าถ่ายเยอะน่ากลัว นี่เซลฟี่หน่อยละกัน ว่าไงพ่อหนุ่มซีโฟนี่ว่ะ <laughs> จำได้ว่ะจำได้ว่ะ ซีหอยเดี๋ยว ผมเค <laughs> แน่น ก็ร้องไห้แป๊บ เฮ้ยเขาจำผมได้ว่ะเป็นไงครับทุกคนเฮ้ยคนจำผมได้เฮ้ย สองคู่นี้ นี่ต้องอย่างนี้ครับ ขอปล้นแฟนได้เปล่า <laughs> ขอปล้นแฟน เดี๋ยวดูเขาจริงกันแหละเดี๋ยวเขาจริงกันแหละ เฮ้ยตบมือให้ด้วยเป็นไง สไตล์ซีโฟ <laughs> ก็รู้เขารู้ผมว่าเขารู้นะนี่ขอปล้นใจได้ป่ะขอปล้นใจได้เปล่า ให้สอง ขำเฉย นี่ผมขอถ่ายรูปเขากัน
Okay.
ไหวไหมล่ะ ไหวแบบนี้เด็กโจรฮ่าฮ่า เด็กโจร เป็นไงปกติเด็กเสียวันนี้เด็กโจร โคตรเอา หวานใจนายโจรนี่เป็นไง มีแฟนยังครับ กินข้าวยังเดี๋ยว โนคนนี้เหมือนจะมาเป็นฝาแฝดคนยังครับโอ้ โหดีเลยขอปล้นใจนะ <laughs> ถอดออกถอดหัวมา ต่อนะนี่เนี่ยสนใจเปล่า <laughs> สนใจเปล่าสุดสวย หัวเราะใหญ่เลยว่ะเต๊ะลำใหญ่ลำใหญ่ <laughs> เฮ้ยเขามีซีซั่น1ด้วยดูกระเป๋าเขาเป็นไงสายเติมไม่เติมดูแล้วกันขนาดซีซั่น1ยังมีไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่า อู้คนเข้ามาได้12คนนี่ปักธงไปเลยครับกดผิดครับไม่ใช่อะไรครับเมื่อกี้นี้กดผิดชัวร์ กดผิดชัวร์นี่สกาไปหนึ่งทีเอ้ยเดี๋ยวกดมาแล้วกดไปให้สุดเลยแล้วกันเฮ้ย วู้ KOG นะแข่งวะเนี่ยนี่แอคไปหน่อยละกันแอคคู่เอ้ยมากับโจรเดี๋ยวโดนปล้นมาปล้นหน่อยครับอยากโดนมาปล้นหน่อยห้าวจัดละตอนนี้ห้าวจัดละ <laughs> นี่มาคู่ด้วยผมขออนุญาตดูก่อนนะครับอุ้ยอยู่แค่นักบุญเป็นไงว้าวแต่คนหลังอะไม่เห็นเลยอ่ะนี่ไง KOG เยสตึงอยู่แล้ว เฮ้ยเซลฟี่กันเซลฟี่หน่อยแล้วกัน นี่ อย่าบอกนะว่า อ๋อ ชีตอ๋อคนเดียวนึกว่าข้างๆไง เจโดนี่กดไปไหนกดไปไหนแล้วกันเซลฟี่ <laughs> ขิงไปหนึ่งทีแม่ ดึงดาวเอ้ยเช็ดน้ำตาให้นะ <laughs> เช็ดน้ำตา เช็ดน้ำตาให้นะนี่ <laughs> นายปลาทองอยากโดนปล้นใช่ไหมล่ะ อยากโดนปล้นใช่ไหมล่ะ เอ้ยดูเขาพี่ดูพี่เขาตอบไงไม่ตึง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกินไปเกินไปเกินไป อันนี้จริงจะบิง เฮ้ยข้อความผมหายว่ะอันนี้จะบิง <laughs> อยากโดนปล้นใจใช่ไหม เฮ้ยเอ้ยข้อความผมหายไปว่ะทุกคน เชโด นี่แหละครับทรงโจรแต่ปล้นจริง <laughs> ผู้หญิงเขาชอบสไตล์ bad bad ไงแบบนี้ bad พอยัง <laughs> แบบนี้แพ้รอยังทรงโจรไงทรงโจรผู้หญิงชอบ <laughs> ทรงโจรแต่ปล้นจริงทรงโจรแต่ปล้น <laughs> เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะทุกคน <laughs> ไม่ชอบเหรอ bad bad เออไม่ชอบเหรอ bad bad อ่ะ <laughs> เธอบอกเธอไม่ชอบผู้ชายสไตล์ bad bad ไงเนี่ยผมนี่เลยสไตล์ bad bad เนี่ย ชอบ bad แบบนี้พอยัง <laughs> ทรงโจรทรงโจร อะไรนะอะไรนะเฮ้ยพี่เขาข้อความหายไปเมื่อกี้ใครพิมพ์วะ นี่ต้องกดพุ่มไปหาเขาแหละ <laughs> หน้าลิงไงใส่เป็นหน้ากากมาแบบเผาบ้านอะไรเงี้ย ได้ฮ่า เอ้ย เฮ้ยให้ใจไปหนึ่งทีเฮ้ยมีคนมาดู อ่านเนี่ยแอดผมมาแหละนายปลาทองยิงป่วยแป๊บ <laughs> เอ้ยท้ออ่ะบ้านเธอได้ไหม <laughs> ค่อยมารักกัน บ้านเธอได้ไหม บ้านเธอได้ไหมถึงจะได้มารักกันเลยถึงจะได้มาอยู่กับเราถึงจะได้มาอยู่ด้วยกัน เอ๊ะ เป็นไง <laughs> แบบนี้ทรง พอยัง <laughs> สไตล์ bad bad เนี่ย <laughs> ยังอ่ะยังอีกเหรอยังไม่ bad อีกเหรอแบบนี้ แบบนี้น้อยไปเหรอ <laughs> ใช่ โอ้ ยังไม่พออ่ะผมว่ายังไม่พออ่ะยังไม่ bad พออ่ะโอ้จบแล้วผมยังไม่ bad พอสำหรับเขาผมต้องไปเผาสภาถึงจะ bad พอสำหรับทุกคนทั้งประเทศเฮ้ยเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนจะชอบกันนะครับสำหรับคลิปแนวไปปล้นใจเขาก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องซีโฟเมืองไทยกันด้วยนะครับผมกับหญิงป่วยแป๊บ <laughs> ยืนรอเธอไงนี่ ผมกับหญิงป่วยแป๊บก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจุ๊บๆเพื่อเธอแล้วทุกคน เซลฟี่หน่อยละกัน ใช่แงะ ปักธงกันนี่ เฮ้ยทองลอย ไปละทุกคน